สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเล็กๆนะครับสำหรับแนวฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถสี่ประตูนะครับ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวายทวินหวังจะบินเทียมหง ทอง เคยมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่มิกล้าแตะต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละล่องกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียง ดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน
ก็จริงๆช่วงนี้ผมติดตั้งกับอ่าบ่อยมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้รีวิวก็ มีเพื่อนๆทักถามมานะครับอยากว่าฟังในรถนะครับไม่ได้เน้นโครมครามฟังดังมากนะครับแต่ว่าอยากจะใส่ sub box ใจนะครับอยากจะใส่ sub box นะครับแต่ว่าถ้ามีงบอีกนิดนึงผมจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย ใส่เป็น sub box สำเร็จดีกว่านะครับจะเป็นเอาไว้ในตู้หลังเบาะเดิมๆได้เลยนะครับก็จะติดตั้งได้ทั้ง Vigo Revo D-Max All New นะครับใส่ได้นะครับ ก็จะไม่ได้ครบทุกรุ่นนะครับจะมันจะเป็นตู้สำเร็จนะครับเป็น sub box ตรงรุ่นของพวกรถสี่ประตูมันจะมีมันจะมีอยู่นะครับก็เบาะเนี่ยตำแหน่งเดิมๆเลยครับไม่มีตุง เบาะหลังเนี่ยจะไม่มีตุงเลยนะครับ จะเดิมๆสนิทเลยนะครับ ไม่มีตุงไม่มีอะไรโด่งมา ไม่ใช่เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ เป็นตู้ไม้นะครับ เป็น sub สิบนิ้วสองดอกอยู่หลังเบาะ ซึ่งถ้าเป็นแนวฟังนะครับสำหรับในการฟังปกติทั่วไปเนี่ย คือเน้นฟังในรถเป็นหลักเนี่ย คุณภาพตัวนี้ได้ดีกว่า sub box เยอะเลยนะครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งแนวทาง คันนี้ลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะครับ แล้วก็ก็จะมาเพิ่มจอเป็น Android สิบ นะฮะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ ย่อหน้าจอ YouTube ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ เนี่ย นี่ย่อย่อหน้าจอ YouTube ได้ แล้วก็ลง YouTube ดำได้นะ ลง YouTube แวนได้นะครับ ลงใช้งานได้ นะฮะ ลงใช้งานได้ ก็เผื่อสำหรับท่านที่อยากใช้รถสี่ประตูแต่ไม่ถึงขนาดจะเอ้ยเราจะต้องฟังดังอะไรเยอะนะอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้มันเสียงดีกว่าเครื่องเสียงเดิม อยากให้คุณภาพเบสเนี่ยมันลงได้ลึกๆ ต่ำๆนุ่มๆหูให้มันดีกว่า sub box เนี่ย ก็อันนี้ผมแนะนำเป็นตู้ตัวนี้นะครับ ก็เป็น sub box เหมือนกันครับ แต่เป็นเป็นเขาเรียกว่า sub ตู้เนาะ sub ตู้สิบนิ้วสองดอก ติดตั้งไว้ได้หลังเบาะได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงเบาะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงได้ดีกว่า sub box แน่นอนนะฮะ ก็ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ